สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Devil Among Us นะคะ เย้ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้นะคะ ซึ่งเราไม่ได้มีเน็ตหรอก แต่เรามี Wi-Fi นะคะ ก็เลย เอ๊ะ ในเมื่อมีเวลาสักหน่อยเราก็มาอัดเกมนี้แล้วกันนะคะ เนื่องจากมีคนขอมานะคะ ให้เรา สอน ไม่ใช่เชิงสอนสิ อันไหนอะ อันเนี้ย อันแรกใช่ไหม อันแรก ใช่แหละ อันแรกนั่นแหละ <laughs> ซึ่งเขาไม่เข้าใจนะคะ หรือเป็นอันนี้ ถ้าเป็นอันนี้คือ อ๋อ เหมือนกัน เหมือนกัน อ๋อ เหมือนกัน เหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นแบบ เราสร้างห้องเองนะคะทุกคน เอ้ย เดี๋ยว อะอย่างนี้ เดี๋ยว ใจเย็นนะ ใจเย็น ใช่ค่ะ อันนี้สร้างห้องเองนะคะ แต่เราไม่ได้จะสร้างห้องเองนะคะ ก็กดอันที่3เนอะ อันแรกก็คล้ายๆ Among Us เลยนะคะ โอเคกันมาแล้วนะคะ ตัวดำบึดเลยนะคะ สีเทา คือไม่แน่ใจว่ามีเสียงเกมหรือเปล่านะ อุ้ย เพราะว่าเนื่องจากเราไม่อยากเปิดเสียงดัง เฮ้ย จะได้เป็นไหมคะทุกคน คล้ายๆกับเกม Among Us เลยทีเดียวนะคะ สุ่มตัวละครแล้วก็หาผู้มีพิรุธนั่นแหละ ส่วนตัวเราเล่นโหมดนี้เราไม่เคยเป็นนะคะ เนี่ย เมื่อกี้เราก็ไม่ได้เป็นนะคะ โอเคค่ะ รีบไปดีกว่าค่ะ อยู่ด้านล่างนะคะ ไปกันเลย ไปกันเลย คือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า
ำไม
อุ้ย
ถึงทำกับฉัน
อ้าว ไอ้นี่คนนิสัยไม่ดี หายไปไหนแล้ว เฮ้ย ทุกคนยังไม่ทันเล่นเลยอะ ตายแล้วว่ะ เมื่อกี้เป็นตัวสีเหลือง ใช่ไหม เอ๊ะ หรือตัวนี้วะ นี่สีเหลือง อ้าว เมื่อกี้เองมุดออกมาไม่ใช่หรอ อุ้ย ทำไมรู้สึกมีเสียงใครก็ไม่รู้อยู่ รอบข้างเลยแฮะ นี่ไง สีแดงเจอแล้วนะคะ จะได้เป็นไหม เป็น ขอร้อง อาย อาย ไม่ได้เป็นอีกแล้ว ไพ่จะแตกอีกไหมล่ะ ดูทรงแล้วต้องแตกอีกแน่เลย อุ้ย บนแมปมัน มี โอ้ ไฟแช็กอีกแล้วเหรอ เอ้ย ไฟแช็ก <laughs> ตายแล้วไฟแช็ก ว่าตายแล้วเรียกไอ้นี่ว่าไฟแช็กได้ยังไงเนี่ย เรียกได้ลงคอนะคะทุกคน อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆ ไม่ เราจะไม่ไปดูทุกคน เราจะอยู่แถวนี้แหละ ให้คนเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันน่ากลัวว่ะทุกคน เอ๊ะทำไงวะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว เฮ้ย เป็นการสุ่มไฟนะคะ เมื่อกี้เราอยู่กับสีเทาใช่ไหม เราขอไปกับนายได้ไหม เราจะไปกับนาย เอ้ย มี <laughs> อีกแล้วเหรอ บวกเลขอีกแล้วเหรอ ไปกันทุกคน เรียบร้อย complete นะคะ เราจะติดตามสีเทานะคะทุกคน เราจะไปเป็นเพื่อนสีเทานะคะทุกคน โอเค นาย เสร็จยัง นายบวกเลขเสร็จยัง ไปกันเลย ไปกันเลย ไปเลย อ่ะ what โอ้ แตะสองนะคะ เนื่องจากเรา skill ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่ เราก็จะใช้ความรู้ที่มีอยู่นะคะ Where ที่ไหนเหรอ skip vote อ๋อ skip เหรอ ให้ skip อุ้ย เมื่อกี้เราอยู่กับสีเทานี่ Dying room เหรอ เราอ่านถูกไหม Dying room ถูกหรือเปล่าวะ <laughs> ถูกหรือเปล่า โอเค เขา skip เหรอ skip อ่ะ skip vote ก็ได้ เราจะติดตามสีเทานะคะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันใช่สีเทาไหมวะทุกคน อ่ะ โอเค สีเทานะคะทุกคน หวังว่าจะ skip vote นะ อ้าว แล้วสี เดี๋ยว แล้วสีเทาไม่โหวตเหรอครับผม สีเทาโหวตสิ โอเค สีเทาโหวตแล้วนะอ่ะ skip vote ค่ะ เราจะติดตามสีเทานะคะ เอ้ย แต่มันมี devil 2ตัวนี่ อู ตืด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 ไม่มีใครถูกลงโทษนะคะ นาย เราจะไปกับนายน่ะ โอ้ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ สีส้มก็ได้ไปกับสีส้ม เพราะว่าสีส้มเรามั่นใจว่ามันไม่ได้ฆ่าเรานะคะทุกคน เอ๊ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าใส่เพิ่ม อย่าใส่เพิ่ม สีส้ม เราไว้ใจนายนะ สีส้ม สีส้มไปกับเราไหม สีส้ม ไปเนาะ ไปเนาะ ไปไหน นายจะไปไหน เรายังทำภารกิจไม่เสร็จหรอก แต่เราก็จะตามนาย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เอ้ย เรามีภารกิจตรงนี้ ใกล้ๆ ใกล้ๆ เออ สีส้มไม่ตามแล้ว ช่างมันเถอะ ไม้ขีดไฟนะคะทุกคน ย้ำไม้ขีดนะคะทุกคน อย่าไปเช็คนะฮะ <laughs> โอ้ เสียงลมมันช่าง เฮ้ย เราบอกเลยว่าสีเทาเป็นคนดี อย่าบอกนะ เฮ้ย ตายสองเลยเหรอ ยังจับไม่ได้สักคนหนึ่งเลยนะ จะบอกว่าอยู่ล่าสุดอยู่กับสีส้มยังไงดี <laughs> ตายแล้ว ไม่ใช่สีส้มแน่นอน การันตีนะทุกคน ใครดีวะทุกคน <laughs> สีไหนดีวะ แล้วทำไมเขาโหวตอะไรกัน เขาโหวตอะไรกัน What the fuck Skip แล้วกัน <laughs> ไม่รู้จริงๆนะคะทุกคน เขาบอกว่าสีส้มน่าสงสัยใช่ไหม สีขาว SUS มันแปลว่าสงสัยใช่ไหม โหวตนัด โหวตนัด นัดไหนวะ <laughs> ไม่ใช่ เขาตายแล้ว โอ้ skip โหวต I skip โหวตเมื่อตะกี้นะฮะ นั่นไง skip อยู่คนเดียว อ้าว เรามาลุ้นกันนะคะว่าสีส้มจะเป็นหรือเปล่า เมื่อตะกี้เพิ่งบอกว่าการันตีว่าสีส้มไม่ได้เป็นนะคะ ไม่ สีส้มเป็นคนดี อุ้ย ใครมันเป็นคนนำโหวตสีส้มมา สีส้ม อีกแล้ว ไอ้นี่มันอันตราย ไอ้นี่มันอันตราย เอ้ย เฮ้ย สีส้มเพื่อนยากไปแล้ว ไปดีไหมวะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เราต้องดูก่อนนะคะ เผื่อมีคนตายอยู่ในนี้ ไอ้ อุ้ย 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 ไอ้นี่น่ากลัว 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 <laughs> เออ โอเคค่ะ อยู่คนเดียวก็ได้ เฮ้ย เอ้ย มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว นั่นไง นั่นแหละ จบ ว่าอยู่ ตอนแรกว่าจะโหวตไอ้สีเนี่ย สีเหลืองใช่ไหม สีครีมครีมเนี่ย แหม โหวตไม่ทัน <laughs> ดวงมันไม่ขึ้นจริงๆนะคะทุกคน <laughs> ตอนแรกว่าจะโหวตเว้ย แต่แบบ เอ้ย เราไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยไง เราไม่มีหลักฐาน ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เราก็เลย skip ก็ได้วะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เผื่อใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะ วันนี้ต้องไปแล้วนะ บ๊ายบาย เล่นคล้ายๆ Among Us เลยเด้อ บ๊ายบาย